เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทาฝนทั่วฝนแล้งสิงคโปร์เวียดนามบรูไน ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียน
จากทุกค่ายรถนะครับ และยังเป็นผู้เข้าประกวดมิสลำปางมอเตอร์โชว์ด้วยครับ เดินขึ้นไปข้างหน้าทีละคนอีกหนึ่งครั้งนะครับ เชิญเลย
ตำบลบ่อแฮ้ว ท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านจังหวัดลำปาง ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานลำปางมอเตอร์โชว์ ที่เป็นสีสันของงาน ตลอดรวมถึงการแสดงต่างๆ ที่เปิดโอกาสให้คนพลาซ่าลำปางแห่งนี้ ให้เป็นพื้นที่ในการโชว์จองรถในงาน ลำปางมอเตอร์โชว์ทุกครั้งที่ผ่านมา
ครับและขอขอบคุณนะครับ เทศบาลเมืองเขลางครับ ท่านไพฑูรย์โพทอง
ขอบคุณบริษัทจำกัดยนตรกิจออโต้เซ็นเตอร์นะครับ คุณชัยรัตน์ยะปัญญา
คุณปุญญนุชมาสงนะครับ ผู้จัดการทั่วไปครับ
ขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัด ให้กับเราในปีนี้ด้วยนะครับ ห้างร้านต่างๆนะครับกว่า 30 บริษัททีเดียวที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับเรา
โชว์ขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่ 13 นับว่าเป็นงานมหกรรมที่ในเรื่องของวิศวกรรมยานยนต์แล้ว ยังมีกิจกรรมที่เป็น ในเรื่องของความรื่นเริงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น
และขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานลำปางมอเตอร์โชว์ 2013 อย่างเป็นทางการครับ
ครับผม ท่านผู้ว่าราชการนะครับ ท่านประธานหอการค้านะครับ แล้วก็ประธานผู้จัดงานนะครับ และคณะกรรมการหอการค้ารวมถึงผู้แทนจากทุกค่ายรถยนต์นะครับ บันทึกภาพนะครับ
รับท่านประธานในพิธีณบัดนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ตอนนี้ตั้งแต่ล้านแปดขึ้นไปครับ ล้านกว่า